ดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดวงการงานเด่นมากๆเลยนะครับทุกอย่างมาดูราบรื่นไปหมดไพ่เนี่ยเอ่อไม่ได้ขึ้นเลยว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็หรือปัญหาแบบร้ายแรงมิจฉาชีพโดนโกงอะไรเงี้ยเดือนนี้ไม่มีไม่เจอในส่วนของการเงินนะครับมีการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะใช้อาจจะมีการใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับก็อย่างเช่นสวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์
อืม
กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคมนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมคำทำนายกันเลยครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าการงานเป็นยังไงการเงินก็ด
อืม เงิน อื้อฮือ
ี งานทำเสริมโชค แล้วก็ความรัก คนโสด เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
<chuckles> คนโสด
เดือนสิงหาคมนี้นะครับผม
คือมีดเต็มหลังนอนปากซีดอยู่ตรงนี้ คนโสด
หาราศีที่รักดีนี่ยากมากเลยอ่ะ
ไม่มีเลยอะ
มันยากมากๆมาดวงโดยรวมๆของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของการงานเนาะการงานการเงินคือเด่นสุดๆไปเลยแถม
ถ้าเป็นงั้นนะคะ ค่ะ อืม
ดวงเสี่ยงโชคก็ดีด้วย เจาะลงไปในเรื่องของการงานนะครับผมดวงการงานในเดือนนี้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นจริงๆเราก็เป็นเดือนนึงที่ไพ่เนี่ยบอกว่าสำหรับคนที่มีดวงของการงานที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
งานดีอยู่แล้วธุรกิจหรือว่างานที่ทำงานเนี่ยดีอยู่แล้วมันก็จะดีต่อต่อไปมีงานเข้ามาอ่ามีงานเข้ามามีเงินเข้ามาเป็นเดือนที่จริงๆชาวพิจิกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ดวงไม่ได้แย่เลยนะดวงเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีดีมาสักเดือนสองเดือนแล้วแล้วก็เป็นเดือนเป็นเดือนที่แบบเหมือนดวงเปิดทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของการงานของชาวพิจิกดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยครับมันดูราบรื่นไปหมดทำอะไรก็ดูแบบดูดูไม่ติดขัดดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับไม่รู้จะหาความหมายมาอธิบายยังไงให้มากกว่านี้แต่ก็คือทุกอย่างมันดูราบรื่นดีมาก
อืม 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 อืม
เอ่อถ้าคนที่มีปัญหาอยู่นะมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับก็จะหลุดพ้นแล้วก็จะกลับมาราบรื่นเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมีเรื่องว่าคนบางคนที่อาจจะติดขัดอยู่เนาะก็จะมีวิธีแก้ให้ในตอนท้ายให้ด้วยนะครับอ่าแต่ตอนนี้ก็คือในเดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้ดวงการงานพิจิกถือว่าดีเลยแหละอืมแล้วก็เอ่อเป็นเดือนนึงที่
ค่ะ อืม อืม
มีคนได้รับความช่วยเหลือเยอะนะครับอ่าจากทุกเพศทุกวัยเลย ดูแล้วเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยมักจะเป็นสายลุยเดี่ยวสักเท่าไหร่ไม่ค่อยขอไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร
ค่ะ อืม
ทำอะไรก็มักจะทำด้วยตัวเองประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีความแบบสตรองเข้มแข็งมากๆแล้วก็สามารถทำอะไรได้แบบได้แบบอยู่กับอะไรได้นานๆอึดถึกทนสุดๆนะครับแล้วก็ทำอะไรได้ต่อเนื่องอย่างมีวินัย
อืม อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวพิจิกอะครับประสบความสำเร็จได้นั่นเอง
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการเงินครับผมการเงินในเดือนนี้นะครับก็มีใช้จ่ายไปกับก้อนใหญ่ไหมก็มีส่วนใหญ่มันจะไปกับเรื่องของการลงทุนเป็นหลักนะครับ
อืม
การลงทุนทำธุรกิจการลงทุนในเนื้องานการสต็อกของอ่าประมาณนี้นะครับ
อืม
หรือจริงๆอ่ะก็อาจจะมีการถ้าถ้ามีนะครับจะอยากจะไปเที่ยวอยากจะบินไปต่างประเทศครับก็แนะนำว่าให้ทำทริปแบบเหมือนไปดูงานไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ มันก็จะคุ้มกว่า
แล้วมา จะคุ้มกว่าแล้วก็มักจะได้แบบเหมือนโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะครับเดือนนี้จริงๆถ้าชาวพิจิกอยากเที่ยวก็เที่ยวได้นะไหนๆก็ต้องเสียเงินก้อนใหญ่อยู่แล้วเป็นดวงที่เสียเงินก้อนใหญ่อ่ะก็แนะนำว่าให้ทำทริปแบบดูงานไปเลย
อืม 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 ใช่ค่ะ อืม ไปดูงานด้วย
ดีกว่า
ได้เที่ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดมาก
อืม
ได้แบบว่า อาเสียเงินไปดูงานนะคะนี่
ใช่
เพื่อเอากลับมาต่อยอด
ใช่ใช่เพราะว่าดวงดวงในเรื่องของการทำงานชาวพิจิกดีถ้าทำทริปเนี่ยแบบเหมือนทริปธุรกิจไปเลยครับจะดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่อมาครับผมก็อาจจะทีนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ save เงินไว้บางส่วนด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาในเดือนนี้
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวพ่อป่วยแม่ป่วยหรือว่าลูกป่วยอะไรประมาณนี้นะครับต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเรื่องใช้เงินบ้างแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นดวงความรัก
อืม
ดวงความรักคนโสดนะครับผมก็บอกเลยว่าเดือนนี้อ่วมหน่อย
คือไพ่อะค่ะ ตายไปแล้วอะค่ะ <chuckles> มีดนี่เต็มหลังเลย
อืม อืม
มาจากไหนกันเยอะแยะคะเนี่ย
ก็ในเดือนนี้ถ้าหากว่าคนโสดเนาะคนโสดเนี่ยมันไพ่จะพาคนโสดเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเขาจะยังจมปักอยู่กับอดีตกับความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นานหรืออาจจะเป็นรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนเก่ารักเก่าที่ยัง
ไม่ move on อืม
move on ไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าทำให้สภาวะจิตใจของชาวพิจิกอ่ะมันเศร้ามันดิ่งมันดาวมันเฮิร์ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่าก็พยายามโฟกัสเรื่องของงานเข้าไว้หรือว่างานเราดีมากๆถ้าโฟกัสงานได้นี่คือโหปังสุดๆในเรื่องของความรักก็อยู่สุดๆไปก่อนได้ก็จะดีครับในเดือนนี้อ่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ move on ไปเรื่อย ๆ ค่ะ
อืม
เหมือนนี่นะอาจารย์ เดินไม่ได้ก็คลานค่ะ เดี๋ยวก็ move ได้เองในสักวันหนึ่ง
เดินไม่ได้ก็ทาน ใช่ครับผม
ไม่มีหรอกค่ะ move ไม่ได้ เราแค่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ถ้าถูกใจเราแวบเดียวเราวิ่งเลย
อืม วิ่งเลยใช่เอ๊ะอันนี้ส่วนตัวไหมนะครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ย อ่านพอดแคสต์มาเยอะเลยอะ
พอดแคสต์อ๋อเรื่องของคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <unintelligible>
โอเคโอเคโอเคครับต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงเอ่อคนมีคู่นะครับดวงความรักของคนที่มีคู่เนี่ยก็ถือว่าในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
ค่ะ อืม อืม
ใช้ได้นะครับราบรื่นดีนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแฟนก็ดูแลเราดีเหมือนกันนะอ่าในเดือนนี้ถือว่าใช้ได้เลยเอาใจเก่งอยากได้อะไรก็ตามใจนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็ดีใจกับคนที่มีคู่ด้วยนะครับผมดวงความรักถือว่าดี
<chuckles> ดีใจด้วยนะคะ อืม
อืมใช่ใช่แล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาต่อมาดวงสุขภาพบ้างนะครับในเดือนนี้สุขภาพในเดือนนี้นะครับผมระมัดระวังในเรื่องของเอ่ออุบัติเหตุสัตว์เลื้อยคลานละกัน
อืม
แมลงต่างๆสัตว์มีพิษโดน
อ๋อ
เอ่อโดนแมลงอะไรเนี่ยกัดต่อยต่างๆพวกนี้ครับ
แมลงก้นกระดกช่วงนี้ก็น่ากลัว เพราะมันแบบว่าอยู่ในช่วงหน้าฝนเนาะอาจารย์
อืม ใช่
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันหนีน้ำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์น่ากลัวมาก
ใช่ครับ ใช่ก็ต้องระวังสัตว์มีพิษทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ต่อมาดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับเดือนนี้เนี่ยถือว่ามีดวงเสี่ยงโชคนะครับชาวราศีพิจิกถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะครับผมแต่ก็
ค่ะ อืม
อาจจะขำๆละกันเนาะอย่าไปซีเรียสมาก
อืม ค่ะ
อืม
ขำๆ แต่ละคนไม่เท่ากันด้วยสิคะอาจารย์
อื ม
เดี๋ยวเอาให้ที่มันขำได้อะค่ะ
ขำไว้ก่อนละกันอืม
ขำไม่ออกแล้วแย่เลยนะคะค่อย
นั่นน่ะสิ
ๆ ดูประมาณตัวเอง
ครับผมต่อมาครับผมก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับก็แนะนำนะครับแนะนำให้ชาวพิจิกเนี่ยไปปล่อยปลาทำบุญกับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้นะครับผมแต่ก็แนะนำว่าปล่อยปลาได้ก็จะดีครับผมน่าทำให้คนที่มีอุปสรรคติดขัดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปิดได้ง่ายเลยแหละแล้วก็เพราะว่าดวงมันเป็นช่วงเดือนดวงเปิดของชาวพิจิกอยู่แล้วเวลาเราทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นผลเร็วนะครับแล้วเวลาเปิดทีก็เปิดใหญ่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าเปิดใหญ่เลยนะครับก็ลองดูครับผมชาวพิจิกครับก็สำหรับคนที่กำลังติดขัดอยู่นะครับอีกไม่นานครับก็จะหลุดพ้นแล้ว
อืม
โอเคสรุปดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดวงการเงินเด่นมากๆเลยนะครับทุกอย่างมาดูราบรื่นไปหมดไพ่เนี่ยเอ่อไม่ได้ขึ้นเลยว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็หรือปัญหาแบบร้ายแรงมิจฉาชีพโดนโกงอะไรเงี้ยเดือนนี้ไม่มีไม่เจอก็ถือว่าราบรื่นดีมากในส่วนของการเงินนะครับมีการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะมีการใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับก็อย่างเช่นมีค่าใช้จ่ายนะครับกับคนในบ้านที่ไม่คาดฝันอย่างเช่นมีคนมีการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนั่นเองครับดวงความรักคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็ยังไม่แนะนำให้รีบนะครับเพราะว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ยังไม่ได้เจอคนที่โอเคสักเท่าไหร่นะครับให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะค่อยตกลงพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในส่วนของคนที่มีคู่แล้วนะครับ
อืม
ดวงความรักคนที่มีคู่ถือว่าดีนะครับเอาใจดีความรักดีนะครับอ่าแล้วก็แฟนเราก็ดูเอาใจเราเก่งเช่นกันต่อมาครับดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับก็ระมัดระวังเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานแมลงกัดต่อยพวกนี้สัตว์มีพิษนะครับอ่าระวังให้ดีด้วยแล้วก็ดวงเสี่ยงโชคเนี่ยถือว่าดีนะครับผมมีดวงเสี่ยงโชคถูกหวยแล้วก็การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับก็แนะนำให้ปล่อยปลานะครับผมแล้วก็ขอพรความรักกับพระแม่ลักษมีนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็จบลงกันไปแล้วกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้ใครที่ดูเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ความรักแล้วก็ถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม